เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องทอมนิดทำไปเรื่อย เดี๋ยวขอปรับแป๊บนึงครับ มันเอียงครับ มาเจอกันครับ กับแนวทางหวยฮานอย กับตัวเลขทั้งช่องเขานะครับผม นี่ สวนบักนาวข้างบ้านเขาครับ ยืมบรรยากาศครับ เปลี่ยนที่ถ่ายใหม่ยืมบรรยากาศเขียวๆ มานี่ลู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 มาให้กำลังใจก่อน นี่ ตัวใหม่ครับท่าน ทอง โดนเขากัดมาว่าท่านได้เป็นหนุ่มมันมีแมวตัวอื่นมากัด มา นอนอยู่นี่ลูก กินข้าวแล้วอ้วน อึมเลย อยู่นี่ก็มีแมว2ตัวครับ อยู่สมุทรปราการกะ6ตัวครับ6ตัวเลี้ยงไว้ ก็ยังมีภาระอยู่นะครับเฮาก็เลยต้องมาลงคลิป หารายได้พิเศษ ในเมื่อเฮาก็บ่ได้เฮ็ดงานแล้วเนาะเฮาก็ต้องมา หารายได้พิเศษไป สะสมครับ ทีละนิดทีละน้อยก็ยังดีเนาะ มื้อเช้านี้ก็ได้ใส่บาตรอยู่เด้อครับผู้ใดได้ใส่บาตรแน่ก็ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับผมกับแผ่เมตตาให้ทุกคนนั่นแหละครับผมเนาะมีบุญ มีโชคมีลาภ มีบุญก็ยังดีครับทำบุญไปเรื่อยๆเนาะเสริมบุญบารมีเสริมโชคเสริมลาภ เสริมความสุขไปในตัว กะผู้ใดโชคดีเฮงๆแน่ครับกะ แนวทางของเฮานี่เนาะ7มื้อวานนี่เฮาตัวเด่นเฮา7กับ3เมาเข้าเรื่องนะครับ เว้าถึงฮานอยกันจักหน่อย เฮาบ่ได้มีงานเฮ็ดเฮาก็เลยมาลงคลิป มีหยังก็ลงไปเนาะตามภาษาเนาะ ตามภาษาท้องถิ่นอยู่บ้านนา ตามภาษาท้องถิ่น อยู่บ้านนอกคอก นาเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่แต่ว่าบ่มีนะครับผมเนาะ บ่ได้เฮ็ดหมูบ่ได้เลี้ยงไก่มีแต่ลงคลิปหวยให้ เป็นแนวทาง เจออันใดก็จะลงเป็นแนวทางกับชีวิตบ้านๆเฮานี่แหละครับผม มาเว้าถึงตัวเลขครับ เมื่อวานนี่ตัวเด่นเฮาคือ7กับ3เนาะ มา2น้อยเลย7แต่ว่าจอบ่เข้าเลยครับ จอบ่เข้า อันตัวจอนี่ไปเล่าวครับ ตัวจอไปเล่าวเพราะว่าเมื่อวานนี่มีหวยเล่าวเฮาก็บวกหวยเล่าวไปนำ ฮานอยพิเศษออก9 9 2 8 5หมอมาแล้วครับเนาะเก่าหมอมาเลยเฮาตัวเลขเฮา ส่วนฮานอยปกติออก911บนล่างออก57 75นี่เฮาบ่ได้เจาะให้ครับ ไม่มีเนาะมาบ่มีบ่ได้เจาะครับเจาะหลุด ถ้า ตัวเลขแนวทางของเฮานี่ ถ้าช่วงฮานอยไปแล้ว3ฮานอยนี่ ถ้าบ่เข้าน้อยเขาบ่เข้าก็ตามเลยถ้าบ่มีตัวเลขเล่นกะเอาไปแท่งสามรัฐหรือว่าดาวโจนก็ได้เด้อครับเป็นแนวทางเนาะถ้าบ่มีตัวเลขกะ สามารถนำตัวเด่นของเฮาไปแท่งได้ครับ ส่วนฮานอย VIP ออก607 07กับบ่ได้เจาะให้ครับ70น่ะบ่มีครับ ล่างออก21บ่เข้าเนาะ บ่เจาะบ่เข้าครับตัวเด่นนี่มา2น้อยเลยแต่ว่าเฮาเจาะบ่เข้า ส่วนลาว ออกลาวบ้านนอก47มีอยู่ครับเจาะให้อยู่ครับ74 47ส่วนลาวในเว็บกับ78กะเข้าครับ78เจาะเข้า บนออก823ล่างในเว็บก็จะเป็น78ส่วนลาวบ้านนอกก็จะเป็น47เข้าครับ มื้อนี้มาสายมากๆณเวลานี้เกือบ5 โมงแล้วล่ะ5 โมงเช้านี่เนาะ แต่ว่า ล่าหุ้นนี่ ยังทันมาล่ะครับ ล่าหุ้น ยี่กี ล่าหุ้นยี่กีกะ1กับ6ครับถ้ายังทันกะตามครับถ้าบ่ทันกะเฮาก็ลงไปเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ1กับ6เด้อครับ ยี่กีบวกล่าหุ้น อันนี้ไต่ห่ม อันชมพูเด้อครับ ชมพู ยืมห่มชมพูข้างบ้าน เดี๋ยวจะมีหน่วยบ่บุจะได้ลงโชว์แน่ มาต่อกันเลยครับกับฮานอยวันศุกร์ วันที่4 ธันวาคมวันศุกร์ครับ ฮานอยของเฮา มาตัวแดงครับ ตัวแดงตัวเน้น ตัวแดงตัวเน้นเฮา มาตัวเด่นครับ เด่นมือนี่5กับ3 5กับ3เด้อครับ5กับ3ตัวเน้นตัวแดง51 55 55ให้ตัวแดงเลยครับ51 55 5จับคู่มากก็จะมี50 56ตัวกันครับ10แล้วก็12ทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ51 55 50 56 10แล้วก็12ครับ เป็นเพียงแนวทางเลือกอีกทางหนึ่งเป็นเพียงแนวทางเลือกถ้าผู้ใดมักแนวทางทางช่องเฮา ก็จัดไปเด้อครับผมตัวเลขก็ต้องมีเขามีหลุดมี การลงทุนก็ต้องมีความเสี่ยงเสี่ยงได้เสี่ยงเสีย ได้ก็คือได้เสียก็คือเสีย มันก็ยังบ่ตรงบ่เที่ยงเฮาก็ อันนี้เริ่มต้นเดือนครับลองเบิ่งครับเดือนนี้เป็นต้นไป เมื่อตะกี้นี่เฮาก็ได้ทำการ จุดธูปขอขมาขอ เจ้าที่เจ้าทางเปิดโชคเปิดลาภเปิด ดวงเปิดโชคเปิดลาภนะครับผมเปิดดวงให้เปิดทางให้ได้ลง เฮาขอให้หวยเข้าขอให้เปิด ออกไปให้มีคนเข้ามาเบิ่งให้เป็นโชคเป็นลาภเป็นบุญเป็นทาน ขอเจ้าที่เจ้าทางได้เปิดทางไปแล้ว รอลุ้นกันครับ ถึงบ่เข้าแต่ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับผมเฮาก็มาลงไว้คือเก่าครับ แต่ เฮาบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เฮาก็เฮ็ดเพื่อความสบายใจเนาะ กับอันมีคอมเมนต์มาไว้เฮาก็เลยทำตามเลยครับ ทำตาม ถ้าผู้ใดมักก็จัดไปให้กำลังใจกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมมาต่อกันเลยครับกับ ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งคือ3 3จับคู่มากก็จะมี30 32 35 36อีกตัวหนึ่งคือ ตัวกันครับ47 30 32 35 36ตัวกัน47ครับ จัดไปครับถ้าผู้ใดมักแนวทางนะครับวันศุกร์เนาะวันศุกร์ก็ขอให้มีความสุข ให้โชคให้ลาภ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ด้วยนะผมเนาะขอบคุณทุกการกดไลค์ขอให้ มีความสุขขอให้ มีความสุขนะครับรวยๆเฮงๆนะครับผมเนาะ มาต่อจับ3ตัวครับ3ตัว151 055 547อีกตัวหนึ่งครับ ขอโทษขออภัยครับ อีกตัวหนึ่งคือ530 ต่อไปนี่นะครับ จบ 3 ตัวครับ จบแนวทาง3ตัว ต่อไปนี่เฮามาเฮาต่อไปนี่ อีกภารกิจหนึ่งก็คือสร้างกุฏิเด้อครับ สร้างกุฏิให้พอ คือว่า ทำบุญ100 วันเนาะให้มันเสร็จ จะเสร็จหรือเปล่าเนี่ยนะครับ มีนาเมษาประมาณนี้นะครับเนาะให้มันเสร็จแล้วก็ทำบุญ100 วันหาพอสร้างกุฏิให้ทางวัดนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณนะครับ ที่มารับชม ขอให้มีความสุขหลายๆ ให้เบิ่งบรรยากาศครับ อันนี้ อัดคลิปเมื่อกี้นี่ครับเบิ่งบรรยากาศ นั่งอัดคลิป เสื้อผ้ามาจากบ้านท่านได้ซัก คือว่ามาซักนี้ครับว่าท่านแล้ว บรรยากาศที่ว่าอันเฮามานั่งอัด นี่สวนบักนาวเด้อครับสวนบักนาวที่ว่าข้างบ้าน บ่แม่นอันของเขาเด้อครับ ของเขาเนาะเฮาก็ บ่ได้มีคือเขาเนาะครับ ให้เบิ่งครับ ธรรมชาติข้างๆเนาะ เอาธรรมชาติเขียวๆข้างๆมาฝาก อันมีต้นกล้วย มีแต่ข้างบ้านนี่คือว่าบ่มีบ้านผู้ใดแล้วครับ มันเป็นบ้านห่างๆเด้อครับ แถวนี้บ่ได้สร้างแบบติดกันเนาะ บ้านห่างๆมองเห็นกันอยู่ครับพู้น อันนี้ก็บักนาวครับบักนาวเฮาก็จะเบิ่งว่า เฮาได้ทำการ ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเปิดโชคเปิดลาภ เปิดบุญเปิดบารมี บ่รู้ว่าแสงมันจะเห็นหรือเปล่านะครับผม อันนี้ เบิ่งครับเบิ่งเป็น ธรรมชาติเขียวๆมาฝากจักหน่อย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อครับผม